สวัสดีครับ Ragnarok X Next Generation นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูระบบครูฝึกสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะ ก็เป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อ่ะ ไม่ใช่ดิ เป็น patch ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เป็นระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ต้องมีเลเวล 60 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำ quest สัตว์เลี้ยงได้นะ ก็กดไปที่ไกด์เลยนะครูฝึกสัตว์เลี้ยง ก็เดี๋ยวจะพามาทำ quest สัตว์เลี้ยงกันนะครับ ก็เพิ่งจะเลเวล 60 เพิ่งจะทำ quest ได้นะ โอเค พอรับ quest เสร็จปุ๊บ ก็ไปซื้อเพชร slingshot ก็คือเพชร slingshot ก็คือหนังสติ๊กตัวนี้นะ 100,000 เซนนี่ กดซื้อ ซื้อสำเร็จ กดส่ง quest แล้วก็ไปที่ตามหา เท็กซันเดี๋ยว ที่พอนเทล่าเซาเกตนะครับ ถึงแล้วก็ คุยนะครับ ชงชิง เข้าใกล้แล้วรูปลูนาติกโอเค ครูฝึกสัตว์เลี้ยงนะ ครูฝึกสัตว์เลี้ยงเช็คดูแผนภาพสัตว์เลี้ยงตามคำแนะนำ ไหน ดูที่ไลฟ์นะครับ ดูที่สัตว์เลี้ยงนะ เช็คดูภาพ ก็กรอบฟ้าก็ stat สูงสุด 96 ตัวนี้น่าจะเป็นสุ่มนะสำหรับการจับได้นะครับ ตัวกรอบขาวนี้ก็สุ่มถึง 50 นะ stat โบลิ่งเข้าทำ damage ต่อศัตรูมีโอกาสติด stun นะ ก็เป็น ของสายกายภาพนะ เจาะเกราะประมาณนี้นะ ใช้แอปเปิลนะในการจับ สัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดมีโอกาส ที่แตกต่างกัน การจับต้องใช้ item ที่กำหนด ใช้เพชร slingshot ลดค่า HP ของ monster ตามสัดส่วนค่า HP ยิ่งน้อย โอกาสจับได้สัตว์ยิ่งมาก โอเค 3 สัตว์เลี้ยงคุณภาพสีเขียว โอกาสพื้นฐานคือ 5% สูงสุดที่ 15% ก็สูงสุดที่ 15% นะครับโอลิง ลูนาติกเข้าทำ damage ต่อศัตรูมีโอกาสติด bleeding ก็คือเลือดไหลนะ เป็นสายกายภาพนะครับ เพิ่ม damage โบนัสแล้วก็คินะใช้แครอทในการจับนะ มีโอกาส ติด สูงสุด 15% นะครับ ผึ้ง ทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์ ของ Max HP ต่อศัตรู ไม่บอกว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ แล้วก็น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวผึ้งนะครับ แล้วก็เป็นของสายเวทเจาะเกราะนะ สายเวทเจาะเกราะ damage โบนัส ตั๊กแตนมีโอกาสทำให้ศัตรูในระยะ 3 เมตรรอบตัวของเจ้าของเข้าสู่สถานะ confuse สับสนนะเข้าสู่สถานะสับสนนะ เป็นของสายกายภาพนะคิโจมตีเร็ว เป็นของสายคินะเหมาะกับสายคินะตัวนี้ ค้างคาว Familiar เพิ่ม Physical Life และ Magic Life Steal เพิ่ม Physical Life Steal และ Magic Life Steal แก่เจ้าของ เป็นของสายเวทนะ แต่บอกว่า Physical Life ด้วย ก็หมายความว่าสายกายภาพก็ใช้ได้ แต่เหมาะสำหรับสายเวทนะครับ สายเวทลดไล่นะ เจาะเกราะ โอเค ก็ ลูกสุนัขลูกหมานะทำให้ศัตรูที่ในบริเวณ 3 เมตร ถูกลด Final P Damage และ Final M Damage Reduction เป็นของสายกายภาพลดไล่นะตัวนี้ โยโย่ พรสวรรค์ขว้างหินมีโอกาสทำให้ศัตรูเข้าสู่สถานะ stun เป็นของสายกายภาพนะ Final Attack Speed ก็โจมตีแล้วก็ cri damage ก็เป็นของสาย cri นะ ขาย cri โจมตีเร็วนะ คีเอิร์ธพรสวรรค์เพิ่มความเร็วการขุดแร่ของเจ้าของ การขุดแร่ก็ทำให้เราประหยัดเวลาในการขุดแร่เนาะตัวนี้ stat ก็เป็นของสาย magic ลดร่ายนะคิ Skeleton Walker ขณะเพิ่มสถานะด้านลบแก่ศัตรูจะเพิกเฉยต่อการป้องกันและ reduction บางส่วน มีโอกาสติดสถานะเพิ่มขึ้นนะตัวนี้ status ก็เป็นของสายป้องกันนะ ป้องกันเพิ่ม Final M Defense Final Defense Effect Final M Defense Effect Final Power Damage Reduction Final M Damage Reduction ต้านทานสถานะด้านลบหักล้างสถานะด้านลบนะ ก็เป็นส่วนป้องกันของพวกเกี่ยวกับสถานะนะ Mastering เจ้าเคยเห็นโปลิงชนิดหนึ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้าไหม อันนี้เป็นพรสวรรค์เหรอ ไม่แน่ใจเลยนะ status ก็เป็นเพิ่มอของสายกายภาพนะ แล้วก็เป็นของเจาะเกราะนะครับตัวนี้ดูดเลือดด้วยนะ ตัวนี้ Physical Life Steal Final Damage Bonus ก็เป็นของกายภาพเจาะเกราะนะตัวนี้ได้รับจากการวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงโปลิงนะ พัฒนามาจากร่างโปลิงนะครับEclipse พรสวรรค์อัญเชิญฝูง Lunatic ที่ตำแหน่งของเจ้าของเข้าโจมตีศัตรู status ก็เป็นของสายคินะครับ กายภาพคินะ ดูดเลือดได้ด้วย ได้รับจากการวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยง Lunatic Mistress มีโอกาสทำให้ตายทันที หากล้มเหลวจะทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์ของ Max HP เป็นของเวทเจาะเกราะนะ ก็ Final M Damage Bonus ดูดเลือด เวทดูดเลือดด้วย โอเค ได้รับจากการวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยง Hornet ก็คือวิวัฒนาการมาจากร่างผึ้งนะ ตัว Rocker ก็คือตั๊กแตน มีโอกาสทำให้ศัตรูในระยะ 3 เมตร รอบตัวเจ้าของเข้าสู่สถานะ Silent ก็เป็นใบ้นะ เป็นของสายกายภาพคิโจมตีเร็ว ได้รับการวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงจากตั๊กแตนตัวแรกนะ เรนิเลอร์พรสวรรค์ทำให้เจ้าของฟื้นฟูค่า HP ทุกวินาที ตัวนี้ไม่ต้องดูดเลือดเลยนะ ตัวนี้เด้งเลือดเป็นวินาทีเลยนะ เป็นของสายเวทลดไล่นะครับ ได้รับจากการวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยง Familiar ก็จากค้างคาวตัวแรกนี้เนาะ Desert Wolf ทำให้ศัตรูในบริเวณ 3 เมตรถูกลด PVP Final Power Damage Reduction และ PVP Final M Damage Reduction ก็ลดเกราะนะสำหรับ PVP นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับ Guild War อะไรพวกนี้เนาะก็เป็นของสายกายภาพนะครับ ลดไล่เจาะเกราะนะ ได้รับจากการวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยง Baby Desert Wolf ก็ร่างพัฒนาจากร่างหมาเนาะ Peony บอส MVP เลยนะ เมื่อกลืน monster จะฆ่าตายทันที เมื่อกลืนผู้เล่นจะทำ damage มหาศาล และคายออกในอีก 5 วิต่อมา ก็เป็นของสายป้องกันนะครับ เป็นของ Effect Final Damage Reduce Final Damage Reduction Final Power Damage Effect ก็เป็นพวกสายป้องกันเนาะ ฟื้นฟู HP ทุก 5 วิโอเค ได้รับจากการใช้ไอเทม Peony Pet ก็เป็นไอเทมสัตว์จับสัตว์เลี้ยงพิเศษนะ ตัวนี้น่าจะได้จากบอสการ drop บอสหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงมีบอก อ๋อ MVP ก็นี่ได้จาก Peony นะครับ ได้จากบอส Peony เลยนะ นี่ตัวนี้นะ ขัง โอเค ก็น่าจะแพง น่าดูอยู่เนาะ ยังไม่มีขายนะ 1.5 ล้าน ขายเป็นอะไรนี่ตัวนี้ อ๋อ ขายเป็นเพชรนะ ราคาเริ่มต้นที่ 1.5 ล้านนะครับสำหรับชิ้นแรกนะ โอกาสจับนะมีบอกไหม ไม่มีบอกด้วยนะ เปอร์เซ็นต์โอกาสจับได้เท่าไหร่นะครับยังกรอบฟ้านี้ก็โอกาส 2.5 ถึง 7.5% นะสำหรับกรอบฟ้า อ่ะทำ quest ต่อนะครับ ยังทำ quest ไม่เสร็จเลยนะเนี่ย มีให้เลือกระหว่าง Bowling Lunatic แล้วก็ Hornet ตัวนี้ผมต้องเล่นเป็นสายเจาะก่อนนะ ผมก็จะเลือก Bowling นะครับ Lunatic ก็จะเป็นกายภาพคินะ Hornet ก็จะเป็นของสายเวทนะครับ ผมก็เลือก Bowling มานะ ปัง โอเค ได้ skill มานะ ตัวนี้นะครับ กดต่อ รับ quest แล้ว นี่ quest ลองดูสักตั้งนะครับ quest นี้ไม่สามารถนำทางอัตโนมัติเนาะ ลองดูสักตั้งก็จับสัตว์เลี้ยงใดๆ5ครั้งนะครับจับสัตว์เลี้ยงก็ ต้องใส่สวมใส่ slingshot ก็คือหนังสติ๊กก่อนนะ แล้วก็ ใส่ อาวุธแล้วก็ใส่กระสุนก่อนนะ กระสุนสัตว์เลี้ยง Basic Projectile กับใช้กับ slingshot ในการควบคุมค่า HP ของสัตว์เลี้ยงระหว่างฝึกการฝึกแต่ละครั้งจะทำ damage ต่อสัตว์เลี้ยง 10% ของ Max HP สูงสุด ไม่เกินครั้งละ 1,000 ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเลือดเกิน 10,000 นี่ก็ต้องยิงเกิน 10 ครั้งนะ โอเค ก็มีหลายแบบนะตัวนี้ไม่มีแต่ดูได้ สัตว์เลี้ยงทำ damage สัตว์เลี้ยง 15% ไม่เกิน 2,000 ตัวนี้ก็ 20% ไม่เกิน 3,000 โอเคเราก็ ยิงบ่อยหน่อยแค่นั้นเองนะ เมื่อกี้เราโปลิงใช่ไหม ตัวไหนดี อ๊บ อ๋อลืมใส่นะ โอเคพอก่อน เลือดเหลือน้อยแล้วจับ ปึ้ง ได้ไหม โอ้ โหย โอ้ยโอ้ ไม่ได้นะ ระเบิดเลยโบลิ่งที่จับไม่ได้ก็จะตายไปนะครับ การจับโบลิ่ง1ครั้งก็ใช้6ชิ้นนะการจับแต่ละครั้งจะใช้ไอเทมนี้6ชิ้น เลเวลขั้นต่ำคือเลเวล60นะครับ ก็เลเวล60นะถึงจะสามารถจับได้ ลองจับอีกสักครั้งหนึ่งดูก่อนนะ เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับเลย เอาเมื่อกี้มีขึ้นจับได้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ quest จบโถนึกว่ามีสัตว์เลี้ยงเด้งขึ้นมา โอเคเมื่อกี้2ครั้งแล้ว มาตัวที่3ปัง ปัก เข้าไป ได้ไหมได้ไหมอุ้ยเลยไปแล้วแอปเปิล อ๋อลืมบอกไปนะว่าถ้าเกิดว่าจะจับได้เนี่ยก็ต้อง ให้เป็นของที่เราใช้จับนะมันจะมี3สล็อต3ช่องใช่ไหมเราใช้อะไรจับก็ต้องให้ได้ตัวนั้นนะถ้าเกิดว่าเราใช้แอปเปิลจับใช่ไหมเราก็ต้อง ให้ได้รูปแอปเปิลนะถึงจะสามารถจับติดถ้าเกิดว่าเราใช้แครอทเราก็ต้องให้สล็อตขึ้นรูปแครอทนะ1ใน3ช่องนะถึงจะสามารถ จับได้นะโอ้ยิงอีกทีหนึ่งดิ ปึ้งตัวที่4ฟืสปึ้ง แอปเปิลแอปเปิลโอ้ยเลยมา โอ้โหไม่ได้4ตัว เอาพอแค่นี้แล้วกันนะ ปึ้งประมาณนี้นะตอนนี้ดวงไม่มีเลย4ตัวละ คลิปนี้ก็คง จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้ยดวงไม่มีเลยนะ แต่ว่าลูกบอลยังเหลือเยอะอยู่เลยนะจับให้หมดเลยก็ได้ ตัวที่5นะ ดวงไม่มี ปึ้ง ถ้าเกิดว่ายิงจนสุดเป็นยังไง อ้าวตายนะยิงจนสุดก็ตายเลย โอเค ยิงใหม่อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยไม่ทัน มา ลองดูดิครั้งสุดท้าย จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร ปึ้ง quest สำเร็จแล้วนะ แต่จะได้ไหมเอ้ยแอปเปิลไปแล้วโอ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอยู่ไหนแอปเปิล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 โอ้ยไปละเรียบร้อย ไม่ได้นะ5ตัวเรียบร้อยนะ ลองดูสักตั้งมั้งไม่ได้เลย quest ได้ของรางวัลมานะ ได้เป็นอะไรมาเนี่ย1ชิ้นนะอ๋อสามารถเลือกได้นะ ก็แพ็คเลือกนะก็มีแครอทก็จับกระต่าย จับโปลิง จับผึ้งกับตั๊กแตน ตัวนี้จับ ค้างคาวกับหมาน้อยนะ2อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะให้จับอะไรนะยังไม่เข้ามา ให้จับนะ เราจับโปลิงต่อแล้วกันนะครับ18อันได้อีก3ครั้ง โอเค ลุย จับต่อ จะได้ไหมเนี่ย มา ลุ้นกันปึ้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโห แอปเปิลไปละสองข้างเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ระเบิดเลยนะโปลิง ยังไงนี้ยังไงนี้ ย้ายแนวดูก่อนดีกว่า เราย้ายแนวมาแล้วนะ ปุ๊บ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่7แล้วนะเนี่ย ฮึบ ปึ้ง โอ้โห ได้ไหมอ่ะ โอ้โห ได้แครอท7มา เดี๋ยวไปซื้อ มาก่อนแล้วกันนะ ก็มาซื้อของนะ ที่ร้านค้าสัตว์เลี้ยงเนาะก็ เดี๋ยวซื้อตัวนี้1อัน มัน 70% ใช่ไหม7ก็70 80ตัวนี้90 95นะลดได้เต็มที่95โอเคก็ในร้านนี้ก็มีของขายอีกหลายอย่างนะ ก็อาทิเช่นใช้ ในการสัตว์เลี้ยงในการโต้ตอบสัตว์เลี้ยงเนาะตัวนี้เพิ่มความสนิทให้สัตว์เลี้ยง100หน่วยตัวนี้เปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงนะคุกกี้เพิ่มความอิ่ม10ตัวนี้เพิ่มความอิ่ม20เพชรเค้กเพิ่มความอิ่ม40ตัวนี้ก็ใช้เซนีกับคิตตันแล้วก็เพชรนะราคาก็ต่างกันนะครับ ก็ ตัวนี้จับสัตว์ก็จับลูนาติกเนาะจับกระต่ายใช้ 3,000 เพชรจับโปลิงใช้ 3,000 คิตตันนะพูดผิดนะจับครั้งหนึ่งใช้6อันนะก็ตก 36,000 ต่อ1ครั้งนะก็จับพลาดครั้งหนึ่งก็ 36,000 นะ น้ำค้าง 3,000 ไว้จับน้ำผึ้งไว้จับผึ้ง <laughs> แล้วก็กระต่าย ตัวนี้ก็ไว้จับหมาน้อยกับค้างคาวนะ ใช้ 3,000 เพชรนะครับตัวนี้ก็ยังไม่รู้ก็ตามนี้เนาะตัวนี้ใช้จับลิงก็มาหาใช้กันนะครับก็ 30,000 ราคาก็แตกต่างกันไปนะแล้วก็มี ของไว้ใช้วิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะแล้วก็อัปเกรดนะก็ชิ้นละ 10,000 แล้วก็ 2,000 เพชร 10,000 คิตตัน 5,000 คิตตันประมาณนี้นะก็สามารถจับสัตว์เลี้ยงมาซื้อของจับสัตว์เลี้ยงได้ที่ร้านค้าสัตว์เลี้ยงเนาะร้านพ่อค้าสัตว์เลี้ยงขั้นต้นนะเดี๋ยวไปจับโปลิงกันต่ออีก1ตัวอีก1ครั้งนะ มาจับ โปลิงอีก1ตัวตัวสุดท้ายนะ ปุ๊บปึ้ง เฮ้ยมาเป็น คู่หูข้าซะดีๆนะ ฟุบ ปึ้ง ตอนนี้ก็ลดได้เต็มที่แล้วนะ เหลือรอจับนะ จงมา ฟุบ อึบฟุบฟุบโอ้โหแอปเปิลไป2ตัวเรียบร้อยแล้ว ได้โอ้โหไม่ได้นะอ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดก็8ครั้งนะ กินแห้วนะครับสำหรับ รอบนี้นะ ก็ ไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้โปลิงมา ไปเป็นคู่หูแล้วนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คง จบไปแบบน้อยๆนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ